ถ้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงก็ว่าหนักแล้วนะอันนี้ก็หนักเหมือนกันฮะนั่นก็คือแฮชแท็กนี่เลยทุเรียนทิพย์ฮะเพราะอะไรเราจะสั่งของอ่ะอุ้ยอยากกินทุเรียนจังเลยแต่ว่าอุ้ยเห็นราคาถูกสั่งดีกว่าฮะคุณผู้ชมและเดี๋ยวนี้ออนไลน์มันมีช่องทางการซื้อหลากหลายมากสุดท้ายปรากฏเอ๊ะโอนเงินไปแล้วส่งรายละเอียดชื่อที่อยู่เบอร์โทรไปแล้วทำไมยังไม่ได้ทุเรียนส่งมาสักทีหนึ่งสุดท้ายพอถามไปถามมาอ้าวบล็อกเราซะอย่างนั้นบางที
อืม ค่ะ อ้อ อ้อ
Facebook ปิดหนีไปเลยฮะคุณผู้ชมและล่าสุดนี่เลยเป็นปฏิบัติการของตำรวจสอบสวนกลางครับคุณผู้ชมครับในการไปจับนะครับผมนี่เลยฮะกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ครับคุณผู้ชมครับที่มีการเปิดเพจ
โอ้โฮ
Facebook อ้างว่านี่เลยเป็นทุเรียนเกรด A ครับ เปิด Facebook ชื่อว่าทุเรียนสวนลุงแดงคนติดตามเนี่ยเกือบ 20,000 รายแล้วบางทีนะคุณผู้ชม คือมันมีเพจที่เป็นเพจจริง
อืมๆ
กับเพจปลอมไงฮะคุณผู้ชมแล้วเหมือนกันเลยอ่ะคือแบบแทบจะเรียกว่า copy เพจเลยอ่ะคือแบบบางครั้งอ่ะถ้าแยกไม่ออกอ่ะ มีโอกาสสูงมากที่เราจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ฮะคุณผู้ชมฮะพออย่างเช่นเพจทุเรียนสวนลุงแดง โพสต์ขายทุเรียนราคาต่ำกว่าท้องตลาดบางทีจัดโปรโมชั่นเลยลดแลกแจกแถมหลายคนก็เชื่อไงอุ้ยอยากกินอ่ะทุเรียนแหมมันฉ่ำๆมันอุ้ยน่ากินจังเลยนะ ปรากฏพอโอนเงินไปให้ปุ๊บส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไปแล้ว
<chuckles>
อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ Messenger ไม่ตอบเลยถามไปคุณพี่ทำไมยังไม่ส่งมาสักทีนึงคุณพี่มันกี่วันแล้วสุดท้ายบล็อกเราซะอย่างนั้นหรือบางทีไม่บล็อกครับคุณผู้ชมครับพอไปดู
อ้อ ค่ะ อืม
Facebook อีกทีอ้าวติดต่อไม่ได้ปิดหนีไปแล้วปรากฏครับคุณผู้ชมครับมูลค่าความเสียหายเนี่ย1 ล้านบาทมีผู้เสียหายกว่า500คน
โอ้
คือเอาล่ะมันอาจจะไม่ได้เยอะแบบ call center แต่พอเป็นเล็กๆน้อยๆรวมกัน500คนนี่ก็1
ค่ะ
ล้านบาทเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็เรียกว่าเป็นการเสียเงินซื้อทุเรียนทิพย์อ่ะไม่ได้ทุเรียนอ่ะ
อ้อ แล้วเห็นว่าคนร้ายนี่ไม่ได้ทำเพจเดียวนะเห็นหลอกหลายอย่างเลย
ใช่ครับ มีเพจหลายเพจเลยครับคุณผู้ชมครับกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้สร้างถึง4เพจด้วยกันมีทุเรียนสวนลุงแดงอันนี้ผู้ติดตาม 20,000 ราย เพจทุเรียนพรีเมียมเมืองจันทร์ผู้ติดตาม 14,000 ราย
โอ้โฮ
เพจแม่จันอาหารทะเลสดผู้ติดตาม 23,000 รายและเพจนี้ฮะนี่คนใกล้ตัวของโมโนเราเลยเพจคุณชายหมูกรอบของคุณอาร์ตพระสุฮะพิธีกรรายการทัวร์มาลง
อ้อ
วันก่อนคุณอาร์ตพระสุก็พูดเรื่องนี้นะฮะเรื่องของเพจคุณชายหมูกรอบเนี่ยถูกมีคนไปเปิดเพจปลอม
อืม
แล้วทำให้คุณอาร์ตพระสุเองแกก็เสียหายเหมือนกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งคุณผู้ชมเอาพูดกันตามตรงถ้าเราดูแบบนี้เราเห็นผู้ติดตามโอ้เป็นหลักหมื่นแต่ในโลกออนไลน์
อืม
มันซื้อยอดผู้ติดตามได้อันนี้พูดกันตรงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วทุกวันนี้มันมีการหลอกการลวงแบบนี้บางทีอ่ะคนเราเห็นสังเกตง่ายๆเลยแล้วทำไมเราเจอเพจเหล่านี้
โอ้ ค่ะ
มันจะเขียนคำนี้ฮะ Facebook ได้รับการสนับสนุนแปลว่าอะไรแปลว่าซื้อแอดนะฮะก็คือซื้อให้เราได้เห็นน่ะให้เราเห็นให้เราได้สั่งได้ซื้อครับคุณผู้ชมครับทีนี้ตำรวจเองเนี่ยไปจับกุมแล้วก็ตรวจค้นทั้งหมด5จุดทั้งสงขลาและสุราษฎร์ธานีจับกุมผู้ต้องหาตามหมายศาลอาญาได้4รายความผิดหลักๆคือเอาละแน่นอนฮะสั่งของแล้วไม่ได้ก็คือฉ้อโกงประชาชนและเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์รวมทั้งผิดไม่ต่างจากคอลเซ็นเตอร์ฮะ
อืม อืม
บัญชีม้า โดยผู้ต้องหาบางรายรับครับบอกว่าก็ร่วมกันสร้างเพจหลอกขายสินค้านี่แหละแล้วก็เลือกสินค้าที่เป็นที่นิยมในท้องตลาดที่คนชอบซื้อเนี่ยฮะแล้วตั้งราคาดึงดูดความสนใจคือต่ำกว่าความเป็นจริงอ่ะเหมือนแบบมันมีลดราคามีโปรโมชั่นแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วเขาแบ่งหน้าที่กันด้วยฮะคุณผู้ชมฮะมีคนฝั่งบางคนเนี่ยทำหน้าที่อะไรฮะ ฝ่ายซื้อมีบัญชีธนาคารมาแล้วก็ซิมโทรศัพท์ฝ่ายซื้อเพจ Facebook ซื้อให้ ad มันขึ้นน่ะแล้วก็ฝ่ายบริหารจัดการ Facebook ฝ่ายสนทนากับผู้ขายก็คล้ายเหมือน call center นะฮะแล้วก็ฝ่ายถอนเงินจากบัญชีมาด้วยแก๊งนี้รวบไปได้นะฮะคุณผู้ชมแต่ว่ามันยังไม่หมดฮะมันยังมีเยอะมากเลยนะฮะเราฝากเจ้าหน้าที่ก็ส่วนหนึ่งแต่อย่างหนึ่งเราเองก็ต้องสังเกตสังกาด้วยเหมือนกันนะครับผม
โอ้ ใช่แล้ว